ต้องบอกว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ในปี 2567 นี้กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ใหญ่หลวงมากๆนะครับ ในปี 2567 นี้นะครับ มีคนเริ่มผ่อนบ้านไม่ไหวพุ่งถึง 37% ครับ คิดเป็นมูลค่ารวมถึง 1.3 แสนล้านบาทเลยนะครับ อีกทั้งในปีนี้นะครับ เกณฑ์ในการปล่อยกู้ของสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารต่างๆ ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ยากขึ้นไปอีกนะดังนั้นในปีนี้เรากำลังจะเจอกับความท้าทายอะไรบ้างสำหรับคนที่วางแผนจะซื้อบ้าน หรือคนที่เป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้ครับ ก่อนจะเข้าไปฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ความรู้การเงิน อสังหาริมทรัพย์ และสินเชื่อที่จะมีออกมาอีกทุกสัปดาห์นะครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นความท้าทายของวงการอสังหามากๆเลยนะครับ รวมถึงคนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้าน คนที่วางแผนกำลังจะสร้างบ้าน หรือ Developer นักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ต่างๆครับเพราะว่าตั้งแต่ปี 2566 มาจนถึงปี 2567 นี้นะครับ ตลาดอสังหาเผชิญหน้ากับภาวะความเสี่ยง เผชิญหน้ากับความท้าทายหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับ เรื่องแรกนะครับที่อยากจะบอกก็คือปัญหาหนี้ครัวเรือนของบ้านเราประเทศไทยเนี่ยนะครับ เป็นปัญหาที่หนักหนามากๆเลยนะครับ จากตัวเลขนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยเราอะครับมีสัดส่วนหนี้ครัวเรือนต่อ GDP อยู่ที่ประมาณ 90% เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะ อีกทั้งนะครับภาพรวมของดอกเบี้ยที่มีการปรับขึ้นมาต่อเนื่องเรื่อยๆ ตลอดปี 2566 นะครับ ในปี 2566 ที่ผ่านมานี้ครับ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบายรวมถึง 6 ครั้งด้วยกันเลยนะครับ จนทำให้วันนี้ดอกเบี้ยนโยบายไทยครับขึ้นไปอยู่ในระดับที่ 2.5% ต่อปี สูงสุดในรอบ 10 ปีเลยนะครับซึ่งเอาแค่ 2 เรื่องนี้นะครับ มันก็เป็นปัจจัยที่ใหญ่มากๆแล้วครับ ที่ทำให้ความสามารถในการซื้อบ้านของคนไทยเนี่ยลดลงอย่างแน่นอน ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นครับ ส่งผลให้ภาระสินเชื่อต่างๆ รวมถึงค่างวดที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยมันสูงขึ้นใช่ไหมครับ คนก็ซื้อบ้านยากขึ้น หรือรวมไปถึงนะครับสัดส่วนหนี้ครัวเรือนที่มันเยอะขนาดนี้ครับ มันส่งผลโดยตรงครับทำให้คนก็สามารถซื้อบ้านได้ยากขึ้นอีก เพราะสถาบันการเงินเขาก็จะเข้มงวดกวดขันในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นจริงไหมครับแต่ที่น่าเป็นห่วงกว่านั้นครับ ข้อมูลล่าสุดครับบอกว่าคนไทยเนี่ยเริ่มนะครับจะผ่อนบ้านไม่ไหวเพิ่มขึ้นถึง 37% เลยนะครับ ซึ่งในตัวเลขนี้ครับคิดเป็นมูลค่ารวมถึง 1.3 แสนล้านบาทด้วยกันเลยนะครับข้อมูลจากบริษัทเครดิตแห่งชาตินะครับบอกว่าไตรมาสที่ 3 ปี 2566 นี้นะครับมีสัดส่วนหนี้เสีย NPL นะครับหรือหนี้ที่มีการผิดนัดชำระไม่เกิน 30 วันแต่ไม่ถึง 90 วันนะครับเพิ่มขึ้น 20% คิดเป็นมูลค่าถึง 2 แสนล้านบาทนะครับจากเดิมอยู่ที่ 170,000 ล้านบาทด้วยกันครับและถ้าเกิดว่าเราคิดเป็นจำนวนบัญชีนะครับที่เป็นหนี้เสียแบบนี้เนี่ยคิดเป็นจำนวน 690,000 บัญชีครับขยายตัวถึง 8.6% ครับจากเดิมอยู่ที่ 140,000 บัญชีนะครับซึ่งปัจจัยหลักๆเนี่ยมันก็เกิดมาจากค่าครองชีพต่างๆที่สูงขึ้นประกอบกับภาวะดอกเบี้ยที่มันปรับเพิ่มขึ้นอย่างที่ผมได้เล่ามาในช่วงต้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้าเราดูจากภาพรวมของตลาดสินเชื่อบ้านที่มีการปล่อยให้กู้นะครับยังคงมีการขยายตัวได้อยู่ถึง 5% นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่ากลุ่มที่เริ่มผ่อนบ้านไม่ไหวเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับมาถึง 37% นะครับคิดเป็นมูลค่ารวมถึง 130,000 ล้านบาทด้วยกันนะครับจากเดิมเนี่ยตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 99,000 ล้านบาทก็ต้องเรียกว่าเป็นการปรับเพิ่มขึ้นที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับและที่สำคัญครับตัวเลขที่มีปัญหาเหล่านี้เนี่ยเป็นสัญญากู้ที่ราคาบ้านประมาณ 1-3 ล้านบาทเกือบทั้งหมดเลยนะครับหรือเราอาจจะสรุปได้ว่าครับคนที่กู้บ้านในเรทราคาประมาณ 1-3 ล้านบาทเนี่ยเริ่มมีการผิดนัดชำระเพิ่มขึ้นถึง 30% แล้วนะครับซึ่งตรงนี้แหละถือว่าเป็นอาการที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับซึ่งพอตัวเลขของ NPL นะครับออกมาแบบนี้รวมถึงตัวเลขของหนี้ครัวเรือนออกมาแบบนี้ครับแน่นอนสิ่งที่เป็น chain effect ตามมาครับก็คือสถาบันการเงินหรือว่าธนาคารต่างๆเนี่ยจะมีการปล่อยสินเชื่อยากขึ้นอย่างแน่นอนเพราะเขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยตัวเลขหนี้เสียตรงนี้มันเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วถ้าเขาไม่เข้มงวดกวดขันในการตรวจสอบดีๆก่อนที่จะปล่อยสินเชื่อเนี่ยโอกาสเกิดหนี้เสียเพิ่มขึ้นในระบบเนี่ยมันก็มีสูงขึ้นด้วยนะครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ช่อง Guru Living นะครับมี Membership Program แล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เป็นแฟนเพจกันมานานนะครับอยากจะ support นะครับให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีกเรื่อยๆนะครับยังไงก็ตามก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามกันมาตลอดนะครับและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Membership Program ของช่อง Guru Living นะครับเพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับว่าการที่ดอกเบี้ยมีการปรับขึ้นต่างๆเนี่ยมันส่งผลทำให้เรากู้บ้านยากขึ้นยังไงนะครับหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินถ้าติดตามผมมานะครับก็จะรู้ว่าผมจะมีสูตรการคำนวณค่าบ้านง่ายๆครับคือ1ล้านบาทบ้านราคา1ล้านบาทนะครับเราจะต้องผ่อนธนาคารประมาณ 7,000 บาทซึ่งณปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถใช้ตัวเลขนี้ได้แบบสบายๆเลยนะแต่ในช่วงก่อนหน้านี้ครับก่อนที่จะมีการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยการที่กู้บ้านสัก1ล้านบาทเนี่ยเราอาจจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,500 5,000 หรือว่าเต็มที่ก็ประมาณ 6,000 เท่านั้นเองดังนั้นไอ้ค่างวดที่มีการปรับขึ้น 2,000 ถึง 3,000 ต่อ1ล้านบาทแบบนี้มันยิ่งทำให้คนที่รายได้น้อยกลุ่มที่มีภาระหนี้สินเยอะครับเข้าถึงสินเชื่อได้ยากขึ้นรวมถึงมันยังสร้างภาระค่าใช้จ่ายที่หนักขึ้นในแต่ละเดือนให้กับเราอีกด้วยครับและความท้าทายที่หนักไปกว่านั้นอีกนะครับนอกเหนือจากเรื่องหนี้ครัวเรือนนอกเหนือจากเรื่องดอกเบี้ยนะครับนอกเหนือจากเรื่องธนาคารที่จะเข้มงวดกวดขันในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนั่นก็คือวันนี้ครับราคาอสังหาริมทรัพย์ยังคงปรับตัวสูงขึ้นเนื่องจากต้นทุนต่างๆมันสูงขึ้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้นทุนหลักๆนะครับเอาหลักๆนะมี2ส่วนครับคือ1ราคาที่ดินถูกไหมครับซึ่งที่ดินเนี่ยในทำเลที่เป็นโซน Prime Area หรือเป็น New CBD CBD หรือเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยต้องบอกว่าราคาที่ดินมีการปรับเพิ่มขึ้นทุกปีจริงๆนะครับเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 3-7% ต่อปี ไม่ได้เวอร์นะครับ บางทำเลเนี่ยดีดไปปีละ 10% ก็มีนะครับ ดังนั้นแล้วในเมื่อราคาที่ดินเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้นทุกปีอะครับ มันจึงไม่แปลกที่ราคาอสังหาริมทรัพย์ล็อตใหม่ๆที่จะออกมารวมถึงล็อตที่จะออกมาในปี 2567 นี้ด้วยนะครับ มีแนวโน้มว่าราคาจะมีการค่อยๆไต่เพิ่มขึ้นอีกนะครับ และกลุ่มที่2นะครับก็เป็นต้นทุนจากค่าแรงต่างๆนะครับ ค่าแรงค่าวัสดุค่าของต่างๆเนาะ ซึ่งก็มีการปรับขึ้นมาต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ วันนี้จากการที่เราผ่านภาวะเงินเฟ้อมานะครับในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมันส่งผลให้วันนี้ครับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างรวมถึงค่าแรงต่างๆ ปรับเพิ่มขึ้น วันนี้เงินเฟ้อลดแล้ว แต่ไอ้พวกค่าแรงต่างๆ มันไม่ได้ปรับลดตามถูกไหมครับพอขึ้นแล้วมันก็ขึ้นไปเลย ดังนั้นเนี่ยไอ้2ปัจจัยนี้มันมาประกอบรวมกันครับทำให้คนที่กำลังวางแผนจะซื้อบ้านนับตั้งแต่นี้ไปนะครับก็อาจจะต้องเผชิญต้นทุนราคาอสังหาริมทรัพย์ที่สูงขึ้นนะครับไม่ใช่คนจะซื้อนะ developer ที่สร้างบ้านขายเองก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าต้นทุนต่างๆมันสูงครับขายถูกไปก็ขาดทุนเนี่ยมันมีปัญหากับทุกฝ่ายเลยดังนั้นสำหรับปี 2567 นี้นะครับตลาดอสังหาริมทรัพย์คนที่กำลังวางแผนจะซื้อหรือวางแผนกำลังจะสร้างบ้านขายเนี่ยเรากำลังเผชิญหน้าอยู่กับความท้าทาย 4 เรื่องนี้ด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือสัดส่วนหนี้ครัวเรือนที่ยังสูงอยู่และผมก็ต้องเรียนตรงๆครับว่ายังไม่เห็นท่าทีว่ามันจะปรับลดลงได้เลยถ้าเราทุกคนไม่ช่วยกันนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟแล้วก็แก้ได้ค่อนข้างยากมากๆเลยนะครับเรื่องที่2ครับคือดอกเบี้ยวันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ที่สูงอยู่จริงไหมครับ 2.5% ดอกเบี้ยนโยบายนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราถามว่ามันมีสิทธิ์จะขึ้นต่อไหมอันนี้ถือว่าขึ้นต่อได้ยากแล้วนะครับโดยส่วนตัวผมมองแบบนี้ไม่น่าจะขึ้นต่อแล้วแต่จะลงเร็วๆนี้ไหมอันนี้ต้องรออัปเดตกันอีกทีนะครับหลายๆส่วนครับกำลังปรึกษาหารือกันเรื่องนี้อยู่รวมถึงทางธนาคารแห่งประเทศไทยท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับท่านก็กำลังวางแผนกลยุทธ์แล้วก็ปรับนโยบายการเงินให้มันสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจอยู่นะครับเรื่อง2คือดอกเบี้ยยังสูงอยู่เรื่อง3นะครับก็คือเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อนับตั้งแต่ปีนี้ไปนะครับผมมั่นใจมากๆว่าเกณฑ์จะมีการละเอียดละออปล่อยกู้ยากขึ้นนะพูดง่ายๆนะครับและข้อ4ข้อสุดท้ายครับก็คือต้นทุนอสังหาริมทรัพย์ในการก่อสร้างค่าแรงต่างๆมันสูงขึ้นจึงส่งผลให้ราคาอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะมีออกมาขายตั้งแต่นี้ไปเนี่ยอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยทั้ง4ข้อนี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาวางแผนกันดีๆเนาะมาระมัดระวังดีๆนะครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะเผชิญหน้ากับความท้าทายขนาดนี้นะครับผมยังมีความเชื่อมากๆว่าในช่วงเวลาไหนก็ตามครับเรายังคงสามารถวางแผนซื้อบ้านได้ถ้าเราจัดสรรเงินดีๆเรามีการเตรียมพร้อมวางแผนเรื่องความเสี่ยงดีๆจะช่วงเวลาไหนซื้อบ้านได้หมดเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามองอีกแง่หนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะที่วันนี้ครับผมเชื่อว่าทุกคนตระหนักได้แล้วล่ะว่าการซื้อบ้านเป็นเรื่องใหญ่การซื้อบ้านคิดดีๆคิดให้รอบคอบแล้วก็อย่าไปเรียกว่าอย่าไปมอง best case ให้มากนักนะครับลองคิดถึง worst case scenario ไว้บ้างว่าเฮ้ยมันอาจจะเกิด 1 2 3 4 ขึ้นได้และถ้าเกิด 1 2 3 4 เนี่ยเรามีแผนจะจัดการมันอย่างไรอย่างไรอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราวางแผนอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วผมเชื่อมากๆว่าถึงแม้จะเป็นช่วงเวลาแบบนี้เราก็สามารถซื้อบ้านได้นะครับและบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านที่ให้เราอยู่แล้วสบายใจอุ่นกายอุ่นใจ แล้วก็สุขเงินในกระเป๋าของเราด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าใครมีแผนว่าจะซื้อบ้านในปีนี้นะครับ ผมฝากคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะว่ามีแผนไหมเตรียมตัวยังไงกันไว้บ้างแล้ว รวมถึงถ้าใครนะครับอยากจะศึกษาหาข้อมูลว่าซื้อบ้านสักหลังนึงเนี่ยจะต้องวางแผนจัดการเตรียมตัวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมีคอนเทนต์ที่เคยทำไว้แล้วนะครับ ชื่อว่า How to ซื้อบ้านหลังแรกนะครับ อยากจะฝากทุกคนลองเข้าไปดูกันนะครับ คลิปประมาณ 2 ชั่วโมงก็อธิบายอย่างละเอียดเลยครับ ว่าจะซื้อบ้านต้องวางแผนยังไง จัดการเงินยังไง เตรียมผ่อนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครกำลังวางแผนจะซื้อบ้านก็อย่าลืมไปดูคลิปนั้นนะครับ รับรองว่าเป็นประโยชน์แน่นอนนะครับ สุดท้ายขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์ความรู้นะครับที่สรุปมาให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับในช่องทางที่ท่านดูอยู่นะครับ สามารถกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ